สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงนะครับอาจารย์เครื่องเสียงทุกท่านนะครับ ร้าน พี พี Audio System นะครับ บ้านกอกอำเภอเขื่องในนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้มาค่ำๆหน่อยนะครับ พอดีเพิ่งลงตู้เสร็จเนาะนะครับ เสร็จภารกิจนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับวันนี้นะครับมีอะไร มานำเสนอบ้างนะครับ ตัวนี้ยังอยู่นะครับเทอร์โบนะครับ เทอร์โบสิบแปดนิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับสวยๆนะครับขอบยังดีๆอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเทอร์โบ สิบแปดนิ้วนะครับ กว้างห้าสิบเจ็ดนะครับ สูงแปดสิบนะครับลึกแปดสิบนะครับ ใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้นะครับ เป็นเทอร์โบหน้าโค้งนะครับ เก็บสีนะครับ ราคารับเอง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้นะครับ เป็นเทอร์โบนะครับ หน้าตัดนะครับของ ที อี อี พัดนะครับ ที อี พัดตัวนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ สีเดิมๆนะครับ ขอบแน่นๆนะครับตัวนี้ขายใบละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทรับเองนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทรับเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับมาเมื่อคืนลงรถมาเมื่อคืนนะครับ ที อี เหมือนกันนะครับแต่เป็นตะแกรงปั๊ม นะครับหน้าขาวนะครับเป็นเทอร์โบนะครับสวยๆนะครับเจ้าของบอกตัวนี้นี่ขายเป็นมือหนึ่งได้เลยนะครับเพราะยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ นะครับตัวนี้นะครับตัวแรกเนี่ยนะครับตัวบนนะครับ ยังไม่ได้เจาะน็อตเลยนะครับยังไม่ได้เจาะน็อตใส่ดอกเลยนะครับตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งข้างล่างนะครับ ตัวเดียวกันนะครับแต่ว่าตัวนี้ ใส่ดอกรองแล้วนะครับรองแล้วนะครับก็ขายเป็นมือสองเหมือนเดิมนะครับ หูจับเหล็กขอบสวยๆนะครับสีสวยๆนะครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ขออนุญาตขายเป็นคู่นะครับตัวนี้ คู่ละนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับสวยๆเหมือนมือหนึ่งเลยนะครับสภาพ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ยังไม่โดนยังไม่ได้ใส่ดอกเลยนะครับยังไม่เคยโดนดอกเลยนะตัวนี้นะ สวยงามนะครับ คู่ละ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับรับเองนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นมิสเตอร์พอร์ตสึนามินะครับ ขอบเหล็กนะหนักนะครับหนักมากเจ็ดสิบโลขึ้นนะครับตัวนี้นะครับ เจ็ดสิบโลขึ้นนะครับขายไปละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับใบละ หนึ่งพันสามร้อย บาทรับเองนะครับตัวนี้ นะครับ อืมนะครับ ตัวนี้ลงรถเมื่อคืนนะครับตัวนี้สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้แผ่นดินไหวนะครับ อ๋อลืมแจ้งไปนะครับแจ้งไป ของ ที อี สอง สองรุ่นนี้นะครับสองรุ่นนี้ขนาดเท่ากันนะครับ ดูตูดนะครับขนาดเท่ากันกับรุ่นนี้นะครับ กว้างห้าสิบสี่นะครับสูงเจ็ดสิบลึกแปดสิบนะครับเทอร์โบนะครับของ ที อี อี นะครับ ต่อไปนะครับเป็นแผ่นดินไหวนะครับอันนี้ กว้างเก้าสิบนะครับ สูงห้าสิบห้าลึกแปดสิบนะครับ โอ้โทษทีครับผิดอันนะครับ โทษทีนะครับ ตัวนี้ กว้างแปดสิบนะครับลึก แปดสิบนะครับสูงห้าสิบแปดนะครับตัวนี้แผ่นดินไหวตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์นะครับใบละ หนึ่งพัน หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับรับเองนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย รับเองนะครับ อันนี้เป็น อ่า W นะครับ W เก้าสิบนะครับเก้าสิบนะครับสูงห้าสิบห้าลึกแปดสิบนะครับ ขอบเหล็กนะครับตัวนี้นะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทรับเองนะครับตัวนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้เนาะนะครับสำหรับท่านที่สนใจจะเข้ามาดูตู้นะครับก็ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สาม เจ็ด ห้า ห้า สอง หก หก นะครับ ศูนย์ แปด สอง สาม เจ็ด ห้า ห้า สอง หก หก นะครับหรือสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับขอบคุณครับและสวัสดีครับ